วันนี้ผมมาอยู่ที่ เทศบาลตำบลตาดทองนะครับ รู้สึกตรงนี้จะเป็นตลาด บ้านตาดทองนะครับ ครั้งแรกที่ผมมานะ ก่อนว่า เขาขายอะไรบ้างนะครับ ตลาดตามต่างจังหวัดนะครับ อันนี้เป็นตลาดตาดทองนะครับ เอา นี่นะครับ เข้ามา ครั้งแรกก็เจอเลย โอ้ ปลาแห้งพี่น้องเอ้ย อัน โอ้ไม่ยังไรไหมค่ะนะ อ๋อน้องงัวครับน้องงัวปลาดโถ นะครับ <laughs> เจอเมนูแรกนะครับ ก็เป็นน้องวัวนะครับ แล้วก็พวกปลาแห้ง
วัวไม่มีหมูค่ะ หมูไม่มีไข่ตาค่ะ
อ๋อ
350
นะครับ โอเคโอ้ผมว่าจะเดินไปทางนี้ไม่เดินแล้วครับ คนเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะพยายามหา ของที่มันแปลกๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นปลานะครับผม เดี๋ยวเดินไปข้างในก่อนนะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเดินไปซอยไหนก่อนนะครับ เดี๋ยวเดินซอยนี้ก่อน นะครับ โดยทั่วไปก็ หลักๆก็พวกผักพื้นบ้านนะครับ ก็ เหมือนตลาดทั่วๆไปนะ แต่ว่ารู้สึกจะ คนเยอะนะถือว่าคนเยอะนะครับ นี่ ก็ผักทั่วไปนะครับ ตลาดบ้านตาดทองนะครับ น่าจะมีทุกวันนะครับ ผมไม่แน่ใจนะ เขาว่ามีรังผึ้งเลยนะ ผมยังหาไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเดินดูก่อน โอ้ โอ้มีหอนหนังแห้ง หนังแห้งมาย่าย
วัวหนัง
หนังวัว <laughs> มัดจักบาทแล้วครับนี่ มัดละ10อ๋อหนังวัวนะ อ๋อบ่คือกันเนาะ นี่เนาะหน้าหนาวต้องจีหนังเนาะ อันเขาเจ้าขายอัน เอา โอ้นึกว่า10เจ้าของเว้ยอุ้ยแม่ค้ากับผ้าหูด10นะพี่น้อง หน้าหนาวขายยังไงแม่ค้า ขายปลาทูเหรอครับผมตลาดนี้มันมีทุกมื้อวะ
มีทุกมื้อค่ะบ่มีวันหยุดค่ะ
อ๋อมีทุกมื้อกันวะ
มาทุกวันได้ทุกวันเลยค่ะ
อัน มันมีอันพวกห้างมิมห้างตอยห้างไหนเนาะ
มีฟังคุณค่ะ
ฟังคุณที่ว่าสิไปเบิ่งห้างมิมไป ย่างไปเบิ่งทั้งคุณพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตลาดสด บ้านตาดทองนะครับ ข้างในมันก็หลงหลงเหลงๆยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่ามีของแปลกๆฝั่งไหนนะครับ ตามมานะครับผม เราก็จะพยายามหาดูของแปลกๆอาหารในพื้นบ้านนะครับเห็ดบด ห้างไหนน้อง ก็แต่ว่าห้างเผิงห้างหมิ่นห้างไหน ป่าเผา แปลงสั่นตัว ผมย่างจนทั่วเลยนี่ มันออกไปทางไหน ขายแบบพริกขายผักไผ่เนาะ อาหารตามพื้นบ้านเท่านี้นะครับ เนื้อหมูตลาดสดธรรมดา ใส่นอกคนว่าเพิ่นขายห้างหมิ่มอยู่ทางเลย ใส่ห้างหมิ่มห้างหมึม คือบ่เห็น มันบ่เบิดหรอบ่ สมปลาเนาะ
มันมามันมาหยังอีก มันนี่หยัง
อันนี้ปลา
อ่านก็ถือสมุดมาตัว
บ่ยาก
ยากโพดพี่ยังสิบ่ยาก
ไง
เอาอันปลาอย่างก้อนๆนี่ครับ
เนื้อปลาตองจ้ะเนื้อปลากายค่ะ
อ๋อเนื้อปลากายนะครับผมเนื้อปลากายโอ้เอาไปลาบ
เอาไปลาบ คนจนหวน
บ่คือเฮ็ดเป็นก้อนอร่อยเลยอะครับ
เหนียว ทอดก็ได้
โอ้คือว่าเฮ็ดจังซี่แล้วเนาะ
ให้พร้อม
โอ้
ไปลำบาก
ซับแล้วค่ะซับแล้วเรียบร้อยพร้อม
ด่านก็ไม่ปี
โอ้ อันนี้ปลาสะทงบ่
แม่นจ้ะ
ปลาสะทงนะครับ ผมว่าสิย่างโอ้ปลาอย่างนี้ ปลาอีหยังยาย ปลาปึงบ่ โอ้ภาษาภาคกลางเอิ้นปลาเทโพบ่ โอ้ปลาปึงปลาเทโพบ่ครับ
บอกให้กลัวไว้ซะละก็แล้ว
ก็ปลาแห้งนะครับ โอ้ ยางต่ำเขาเจ้า ปลาแห้งนะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกปลาแห้งนะครับ ปลาสลิด ไก่เป็ดโอ้ปลาบู
ตาพี่ไอ้ด้วย
เออ ปลาบูตัวนี้เนาะปลาพี่อ้าย ปลาบู โลละร้อย ปลาบูนะครับ ผักยังขมนะครับผม หรือสะเดาดินนะครับผมก็จะเป็น ปลาส้ม แต่นอกเพิ่นว่าห้างแตนห้างหมีห้างไหน ที่บ่เห็น ไก่ บ่มี โอ้หนูบ่นี่ หนูนา หนูนาหนูนาฟาร์มนะครับอ๋อครับ280คั่วเรียบร้อยนะครับผม โตบักโอ้ อ๋อโตบักใหญ่เนาะครับเนาะตัวใหญ่มาก <laughs> ครับ ถ่ายเพื่อนๆดูครับผม หนูนาฟาร์มนะครับ VIP โอ้มี VIP ป่ะมั้ <laughs> บ่ เห็นไหม ข้างหน้าข้างใด ก็เห็นมี เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนอกกันครับ นี่ครับ ผักปลอดสารครับ แม่ค้าบอก <laughs> แม่ค้าบอกใส่ปุ๋ยคอกครั้งเดียว
นอกนั้นใส่ปุ๋ยเคมีหมด
<laughs> นะครับ อันนี้ก็เป็นผักนะครับผักร้านขายผัก ขอบคุณครับโอ้ยหนัง
สวยด้วยพูดเพราะ
<laughs> หนังต้มนะครับ
จองแผงผู้เดียว
หน่อไม้
ตลอดเลยบ่
อันนี้เป็นมันแซงนะครับผมมันแซง30 บาทนะครับขิง คือวันนี้ผมเจตนาผมจะมาดูรังผึ้งนะแต่ว่าไม่มีนะครับ รู้สึกว่าของจะไม่ค่อยขายเยอะเนื่องจาก เป็นวันช่วงปีใหม่นะครับพ่อค้าแม่ค้าก็ อาจจะหยุดไปเยอะนะครับจริงแล้วมีเยอะนะ ผักติ๋วนะครับผักติ๋ว ผักติ๋วนะ <laughs> เอาหนาลงเอาหนาลงนี่แหละ เอาเทื่อมันดัง ว่ามันของขายหลายไหมครับของขายหน่อยนะ แม่ค้าหยุดหลายบ่ แม่ค้าหยุดนะครับผมธรรมดาบ้าน ตลาดนี้ของจะเยอะมากครับ โอ้ยคือจังงั้น ครับผมก็รู้สึก ผิดหวังนิดนึงครับเพราะว่า ไม่เจอ อาหารที่แปลกๆสักเท่าไหร่นะครับ โดยทั่วไปก็เหมือนตลาดสดทั่วๆไปนะครับคือจริงๆแล้วตลาดเนี้ย ตลาดตาดทองนี้นะครับจะมีของที่มัน ของตามชนบทนะครับของหายากอะไรพวกนี้ เข้ามาขายเยอะนะ แต่วันที่ผมมาเนี่ยบังเอิญคือเป็นวันช่วงปีใหม่อาจจะ พ่อค้าแม่ค้าอาจจะหยุดกันไปนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลาแห้งนะครับพวกของสด ต่างๆนะครับคือ รังผึ้งไม่เห็นนะ ผมว่าจะมาหารังผึ้งนะครับแต่ว่าไม่เห็นนะครับคือ ยังไงก็เดี๋ยวไว้คราวหน้านะครับผมผ่านมาทางนี้ผมจะ มาอัปเดตตลาดนี้ให้ดูนะครับ โอเคนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม ใส่กรอกให้พี่น้องใส่กรอก
ขอบคุณนะคะ